งานนี้โป๊แตกเขมรหน้าแหกยับ เมื่อผู้นำกัมพูชาบอกว่านักการเมืองไทยจะส่งแรงงานเขมรลาวกลับประเทศ แต่นักสิทธิมนุษยชนโต้กลับว่าปล่อยเฟคนิวส์ ชี้นายกกัมพูชาตั้งใจเสนอข่าวปลอมอย่างชัดเจน รายงานข่าวจากประเทศกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยว่าหลังจากที่สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านนโยบายเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกล โดยสำนักข่าวของกัมพูชาได้รายงานเพิ่มเติมว่า นายฮุนเซนได้กล่าวว่าผมต้องการยกประเด็นที่มีความจำเป็นต้องติดตามเกี่ยวกับแรงงานที่ทำงานในต่างประเทศ ผมไม่ยุ่งการเมืองในประเทศของคุณ แต่ผมหวังว่าคุณจะมองไปไกลกว่าประเทศไทย ฮุนเซนกล่าวว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้นำเสนอนโยบายที่มีความเป็นอันตรายไม่ใช่ต่อชาวกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชาวลาวที่ทำงานใช้แรงงานในประเทศไทย โดยอุตสาหกรรมเหล่านี้ต้องใช้แรงงานจากทั้งกัมพูชา ลาวและเมียนมา และแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นั้นได้รับรองให้ทำงานได้ตามกฎหมายภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมคิดว่านโยบายของไทยนี้อาจไม่เป็นที่ยอมรับของประเทศเพื่อนบ้าน ฮุนเซนกล่าว ทางด้านของนายเทโฮยา เจ้าหน้าที่จากศูนย์พันธมิตรแรงงานและสิทธิมนุษยชนหรือเซ็นทรัลให้สัมภาษณ์กับกัมพูชา เมื่อมิถุนายนระบุว่าแรงงานกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วน 30-40% ของแรงงานชาวกัมพูชากว่า 2 ล้านคน ที่กำลังทำงานอยู่ในประเทศไทยอาจจะตกงานได้ เนื่องจากเอกสารการจ้างงานตามกฎหมายของพวกเขาอาจจะต้องถูกยุติลง และแรงงานบางส่วนก็ไม่มีเอกสาร นายโฮยากล่าวต่อไปว่าแรงงานกัมพูชา 6-8 แสนคนนั้นอาจจะต้องเสียรายได้รายเดือนที่มีมูลค่ารวมกว่า 180-240 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ 6,250 ล้าน860,000 ถึง 8,334 ล้าน480,000 บาท หากนโยบายใหม่นี้มีผลบังคับใช้จริง ผมได้ติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังและได้พบกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียจำนวนมากในประเทศของเราเกี่ยวกับการขับไล่คนงานที่เป็นไปได้ แต่ผมยังไม่เห็นข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้แต่จากพรรคการเมืองที่เพิ่งชนะการเลือกตั้ง นายโฮยากล่าว นอกจากนี้ยังกล่าวต่อไปว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดว่าแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาจะกลับไปกัมพูชาเพื่อทำงานในการก่อสร้างมากกว่าภาคส่วนอื่นๆ ภาคการก่อสร้างในประเทศได้จัดหางานให้กับผู้คนมากกว่าภาคอื่นๆ ในช่วงหลังการระบาดของโควิด -19 แต่อาจไม่สามารถรับงานทั้งหมดได้ โดยนอกจากนี้จากกรณีการให้สัมภาษณ์ของฮุนเซนดังกล่าว ทางด้านของนายฟิลโรเบิร์ตสัน รองผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำภาคพื้นเอเชีย ได้ทวิตถึงกรณีการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาว่า นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่มีส่วนในการเผยแพร่ข่าวปลอมอย่างโจ่งแจ้ง ในกรณีที่อ้างว่ามีแผนจะขับไล่แรงงานกัมพูชาและลาว เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นกันดูนะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่าทำไมถึงไม่รับคนในชาติเองล่ะ รังเกียจเขาอะไรขนาดนั้นจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประกาศไม่ยอมรับ คือไม่ยอมรับแรงงานกลับประเทศหรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮุนเซนไม่ควรเอาเรื่องนี้เป็นใหญ่นะ เพราะถ้าทะเลาะกันจริงๆ ฝั่งนั้นแหละจะลำบากเอง ขาดงานและรายได้กลับประเทศ เสียหายเยอะกว่าแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทยอยส่งกลับให้หมดเลย เก็บไว้เป็นปัญหาทำไม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมประเทศตัวเองไม่ส่งเสริมระบบการทำงานในประเทศตัวเองล่ะ ทำไมเน้นส่งออกอย่างเดียว หรือว่าบริหารไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขู่กราวสักขนาดนี้ ส่งกลับจริงจะเปิดศึกเลยไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปั้นข่าวหลอกคนในประเทศตัวเองไม่พอ ยังมาเจือกประเทศคนอื่นอีก น่าสมเพชจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ง่ายๆ เพราะผู้นำสันดานเหมือนกันเลยอยู่กันได้ แต่พอไทยที่เป็นลูกพี่เปลี่ยนแนวทาง ลูกหาบดิ้นกันชิบหายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันน่าคิดนะ ทำไมประเทศรอบๆประเทศไทย ถึงกลัวพรรคร่วมรัฐบาลบวกก้าวไกล ที่กำลังจะเป็นรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนของตัวเองแท้ๆยังไม่ให้เขากลับประเทศเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลัวอะไรกันนักหนาล่ะกับประเทศเพื่อนบ้าน อ่านข่าวและของขึ้น ที่จริงแล้วโดยส่วนใหญ่ไทย เป็นผู้ให้ซะมากกว่านะ เขาต้องอาศัยประเทศเรา เขากลัวคนของเขาตกงานถึงพูดเช่นนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รีบเอากลับไปเลยนะครับ ไม่ได้อยากคบด้วย พวกพม่าเขมร เราจะเจริญแบบเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนู่นจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาพยายามให้คนของชาติไม่ชอบก้าวไกลเพราะว่าประชากรเขาจะเอาแบบอย่างประชาธิปไตย แล้วเลือกคนอื่นขึ้นมาปกครองประเทศ หนึ่งในหลักการคุมคนโดยใช้ความเกลียดและความกลัว หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ กระแสตีกลับเขมรโดนไทยถล่มยับ ปมฮุนเซน ผู้นำเขมรดิ้นหนัก เดือด นักการเมืองไทยจะไล่แรงงานเขมรลาวกลับประเทศ จากกรณีที่สำนักข่าวคเมไทม์ได้รายงานว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชา เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แสดงปฏิกิริยาไม่พอใจ กับนโยบายแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกลที่ได้สสเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมพร้อมระบุชัยชนะในศึกเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าจะได้ก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเสมอไป ในระหว่างการพบปะกับคนงานโรงงานราวๆ 17,000 คนที่ศูนย์อุตสาหกรรมแคมตอนในจังหวัดกันดารนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่าแผนการใดๆที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาลาวและพม่าอาจก่อผลกระทบหนักหน่วงไม่ใช่แค่กับเศรษฐกิจของ3ประเทศแต่ยังรวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยที่จ้างแรงงานต่างด้าวด้วย โดยการปราศัยเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายเหมือนเป็นประเด็นขึ้นตรงที่นายกฮุนเซนพูดพาดพิงกล่าวหามายังพรรคก้าวไกลของไทย โดยพรรคการเมืองที่เพิ่งจะชนะการเลือกตั้งจากประเทศไทยโดยนายกฮุนเซนพูดถึงพรรคก้าวไกลในเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับแรงงานต่างชาติที่ทำงานอยู่ในไทย โดยมีเนื้อความว่า นายกฮุนเซนกล่าวว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานชาวกัมพูชาลาวและเมียนมาออกจากประเทศหลังจากที่พิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี การกระทำของคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เพราะหากเขาทำแบบนั้นมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อเศรษฐกิจของทั้ง3ประเทศกัมพูชาลาวและเมียนมาขู่ว่าหากพรรคก้าวไกลทำแบบที่เขาพูดจริงๆนอกจากประเทศกัมพูชาจะได้รับผลกระทบแล้วประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันเพราะอุตสาหกรรมไทยจ้างแรงงานต่างชาติเป็นหลัก นอกจากนั้นนายกฮุนเซนยังกล่าวว่าประเทศกัมพูชาลาวและเมียนมา ก็จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศของไทยอีกด้วยถ้าหากก้าวไกลดื้อดึงจะทำตามนโยบายนี้ นายกฮุนเซนเอ่ยปากชมพลเอกประยุทธ์ว่าภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้มีการทำให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลายล้านคนกลายเป็นแรงงานถูกกฎหมายซึ่งสุดท้ายผลประโยชน์ก็ตกที่ประเทศไทยไม่ใช่ใครอื่น สุดท้ายนายกฮุนเซนก็ทิ้งท้ายถึงคุณพิธาว่าการที่พรรคคุณชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เป็นนายก 100% เพราะคุณจะต้องใช้คะแนนเสียงสูงถึง 376 เสียงในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่แค่ 151 เสียง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบโต้กันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า มันถึงเวลาจัดระเบียบต่างด้าวแล้วเยอะเกินและแย่งงานคนไทยด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจริงถ้าเข้ามาแบบผิดกฎหมายก็ต้องส่งกลับและท่านฮุนเซนคิดเห็นอย่างไรล่ะหรือให้ไทยอุ้มไว้ล่ะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมกลัวก้าวไกลกันจังทั้งในทั้งนอกเลยนะคนเลือกเขาอยากเปลี่ยนกันจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านิสัยเหมือนสวในไทยจริงๆคิดกลัวไปทุกอย่างทั้งๆที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขยันหาเรื่องตั้งแต่รากหญ้าไปจนถึงผู้นำประเทศถึงได้เป็นแบบนี้ไงเรื่องข้อกำหนดนำเข้าแรงงานที่กำหนดกับลาวกับเขมรยกเว้นพม่าก็เริ่มสมัยนี้พิธายังไม่ได้เป็นนายกเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลัวเสียผลประโยชน์ก็ต้องทำให้เสียจริงๆถ้าเป็นประโยชน์กับคนไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเผด็จการกลัวก้าวไกลกันใหญ่เลยนะเผด็จการในไทยแม้ประชาชนเลือกแล้วก็ยังทำทุกวิถีทางไม่ให้ก้าวไกลเข้ามาบริหารคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลัวตกกระแสจริงๆเขาไม่มีนโยบายแบบนั้นครับถ้าที่ดีท่านต้องสร้างงานให้กับประเทศของท่านพร้อมปรับค่าแรงให้สูงขึ้นแรงงานของท่านจะได้อยู่ในบ้านไม่ไหลไปที่อื่นนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเลือกในประเทศไทยแต่กลับไปเดือดร้อนอะไรที่นู่นที่กุนขแมเยวเยวเยวเงียบกริบเลยนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัมพูชาเจอศึกหนักเจอคว่ำบาตรการส่งออกในอเมริกา เสียสิทธิ์การค้าในยุโรปแถมเป็นหนี้จีนยังเจอปัญหาจีนเทายึดเมืองอีกถ้าเจอคว่ำบาตรแรงงานของไทยอีกคงหมดปัญญาใช้หนี้แน่ๆเห็นหาเสียงไว้ว่าถ้าฮุนเซนไม่ชนะเลือกตั้งจะเกิดสงครามกับไทยกับ Vietnam อีกเอาให้สุดนะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละผู้นำเขมรใกล้เวลาเลือกตั้งเมื่อไหร่ต้องจุดกระแสชาตินิยมหาเสียงเพื่อระดมความรักชาติทำมาตั้งแต่ขึ้นครองอำนาจมีพรรคการเมืองพรรคเดียวไม่มีฝ่ายค้าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกนี้กลัวประชาชนปั่นกระแส สร้างความกลัวแล้วให้รักชาตินิสัยของอำนาจนิยมและเผด็จการหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ